สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ปลาหมึกผัดฉ่า เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ ผัดฉ่าปลาหมึก วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ปลาหมึก ยอดมะพร้าวอ่อน ถั่วฝักยาว พริกกระเทียมสับ พริกเหลืองสับ ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย มะเขือเปราะ พริกไทยอ่อน กระชายซอย พริกชี้ฟ้าแดง ใบโหระพา ใบมะกรูด เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอากระทะตั้งเตานะครับ เปิดไฟ ใส่น้ำมันนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเอา พริก กระเทียมสับใส่ลงไป ผัดคลุกเคล้า ให้พริกกับ กระเทียมเรา เหลืองหอมนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ พริกเหลืองสับ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ มะเขือเปราะนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้มะเขือเปราะเรา โดนน้ำมันให้ทั่วนะครับ ผมก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดฝาไว้ แป๊บหนึ่ง ให้มะเขือเรา สุก ทั่วถึง นะครับ เมื่อเวลาผัดเสร็จแล้วมะเขือเราจะได้ไม่ดำนะครับ เมื่อเราผัดมะเขือมาได้สัก แป๊บหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะเปิดฝาดู มะเขือเราก็เริ่ม นิ่มแล้ว นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่กระชาย ซอยกับ พริกไทยอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลย ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ ผมก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะใส่น้ำมันหอยนะครับ ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ยอดมะพร้าวอ่อนกับ ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ หมึกลงไปแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็อย่างที่บอกนะครับไม่ได้ยุ่งยาก ใครๆก็ทำได้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ โอเคนะครับ ถ้าแห้งไปเดี๋ยวเราก็เติมน้ำอีกนิดนึง โอเค ผัด ฉ่าหมึกเราก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ใบโหระพากับมะกรูดนะครับใบมะกรูดลงไปเลย เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนการ ผัดฉ่า ปลาหมึกของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอน ตักเสิร์ฟใส่ชามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่งโรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าแดง สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ กับเมนู ผัดฉ่าปลาหมึก โอเคนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ ปลาหมึกผัดฉ่า เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ชามเสร็จแล้วสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ